นี่เลย ถ้าไม่รู้จะกินอะไรก็ซื้อไวไว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอามา ปกติก็จะต้องต้มกิน แต่ว่า ยี่ห้อนี้เขาเอามาบีบกินกันอยู่แล้ว อ่ะ ฉีกซองเลย ฉีกเสร็จแล้วก็ บีบ เทคนิคคือใส่น้ำมันก่อน บีบน้ำมันให้ทั่ว เขย่าเขย่า แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุง ใส่ไปให้หมด ที่ใส่น้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันจะได้เคลือบตามเส้นแล้วก็เดี๋ยวเครื่องปรุงเนี่ยมันจะได้ไป เกาะตาม เส้นที่เราบีบไว้ แต่อย่าบีบละเอียดมากก็แล้วแต่ชอบอ่ะ แล้วถ้าใคร ชอบละเอียดมากละเอียดน้อย ใส่ไปหมดเลย วิธีเขย่าก็สรรหากันเอาเองนะ เพราะว่าพอเขย่าให้ทั่วสุดท้ายก็ต้อง ไปเลียซองอยู่ดีเพราะเครื่องปรุงมันจะไปติดกับน้ำมัน ตรงนั้น อร่อยมากบอกเลย สรรหาวิธีกันไป นี่สำหรับผมก็ชอบแบบนี้โอ้โห โอเคโอ้ ได้แล้วมั้ง อร่อยว่ะ